สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในช่อง เน มิวสตอรี่นะคะมิวนะคะ
Name Milk Story ครับ Name นะครับ
ค่ะ วันนี้วันที่พวกเรารอคอยก็มาถึงนะคะ วันที่พวกเราได้บินไป
อเมริกากัน
อเมริกากันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสำหรับการไปเที่ยวอเมริกาในครั้งนี้ของเรา
ใช่
เราจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ
ไปเจอกันเลยครับผม
สำหรับการไปอเมริกาในครั้งนี้นะคะ สายการบินที่เราเลือกใช้ก็คือตัวของ Korean Air นะคะ โดยต้นทางเราอยู่ที่ บี เค เค คือสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะ แล้วก็ปลายทางจะเป็นตัว เจ เอฟ เค อยู่ที่นิวยอร์กค่ะ อ่า
ซึ่งสายการบินของเรามีหนึ่ง stop นะฮะ อยู่ที่อินชอน
อ่าค่ะก็คือ
เวลาประมาณ สองชั่วโมงห้านาที
สองชั่วโมงห้านาทีค่ะ รวม flight นี้ทั้งหมดก็จะประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ในส่วนของสัมภาระโหลดใต้เครื่องนะคะ เขาจะให้เราอยู่ที่ สอง ใบ คนละ สอง ใบ โดยหนึ่ง โดยแต่ละใบมีขนาด
ยี่สิบสามกิโลนะครับผม
อ่า ค่ะ ยี่สิบสาม กิโลต่อ ต่อหนึ่งใบนะคะ
หนึ่งใบ
แล้วก็ สอง คน เอ้ย สอง ใบต่อ หนึ่ง คนค่ะ นี่คือสัมภาระของพวกเราทั้งสองคนนะคะ ไม่เยอะใช่ไหม
สำหรับการเช็คอิน Korean Air นะครับ นี่ให้เข้ามาที่ประตู สิบ เลยนะฮะ แล้วก็พยายามมองหาป้ายตัว T นี่ครับแถว T Korean Air อยู่ตรงนี้เอง
ในระหว่างที่เรารอเช็คอินนะคะ ทางสายการบินก็จะให้เอกสารมาให้เรากรอก ซึ่งข้อมูลที่เราต้องกรอกก็จะเป็นที่พักตอนที่เราอยู่อเมริกา รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็รวมถึงญาติสนิทที่เราสามารถติดต่อได้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่นั่งที่เราจะต้องบินจากกรุงเทพไปที่อินชอนนะครับ
กว้างไหมกว้างไหมกว้างอยู่นะ
ก็ประมาณนี้ฮะ ได้นั่งติดหน้าต่าง ดูวิวหรือเปล่านะ
แล้วความน่ารักของสายการบิน Korean Air เนาะ เออ เขาก็วงบอยแบนด์วงอะไรนะพี่เนม
วง Super M ไง
เออ มาทำอะไรอะ
เอามา อ่า ให้ข้อมูลเรื่องของ เรื่องของ safety ของแบบ อ่า การป้องกันว่าแบบ เออ วิธีคาดเข็มขัดคาดยังไง ประตูฉุกเฉินอยู่ที่ไหน อะไรประมาณเนี้ย
อืม เอาจริงๆอะดูเพลินมาก
นี่ ลองดูนะ
หลังจากที่เครื่องขึ้นแล้วนะคะ ทางแอร์เขาก็จะมาแจกเป็นขนม แล้วก็ตัว welcome drink ก็คือน้ำสับปะรดนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไต้หวันแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูท้องฟ้าว่าเป็นแบบไหน อืม
ดีงาม
เขาเรียกว่าสกายไลน์หรือเปล่านะ
อืม
แล้วนี่ก็คืออาหารมื้อแรกบนเครื่องของพวกเรานะฮะ ตอนนี้ก็ถึงอินชอนเรียบร้อยแล้ว
So Hello Korea. ที่โซลตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบเก้าโมงนะคะ เรานั่งเครื่องมาจากกรุงเทพใช้เวลาไปประมาณห้าชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปรอตรวจกระเป๋ากันค่ะ ที่สนามบินอินชอนแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าเกตของเขาหาง่ายมากๆ แล้วก็ที่ชอบที่สุดเลยคือร้านค้าแหล่งช้อปปิ้งต่างๆ คือมีร้านค้าให้เราเลือกเข้าเยอะมากค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ จริงๆ ถ้าสมมติว่ามีเวลาต่อเครื่องนานๆเนี่ย หรือเราสามารถไปอาบน้ำได้เลย แล้วก็ฟรีด้วยนะคะสำหรับห้องอาบน้ำของสนามบินอินชอนแห่งนี้ ในตอนเรียกขึ้นเครื่องนะคะ เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหม นั่นแหละค่ะ พอดีว่ามิวเป็นผู้โชคดีที่โดนในส่วนของ Random Check นะคะ ก็คือพอเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะเช็คตั้งแต่หัวจรดเท้าดูในกระเป๋าดูใน iPad นั่นโน่นนี่ เป็นตาม policy ของทาง อ่า สายการบินค่ะ อ่า แล้วอันนี้เป็นพี่เนมถือกล้องนะคะ เขาก็จะถือมา เดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ใช่ค่ะ พี่เนมเข้าผิด คือในส่วนของ อ่า สายการบินของ Korean Air ค่ะ เขาจะมีสอง สองทาง ก็คือทางของ First Class กับทางของ Economy นี่ก็จะเป็นเครื่องที่เรานั่งจากโซลนะคะ ไปที่นิวยอร์ก ซึ่งความโชคดีคือเราสองคนน่ะเป็นที่นั่งติดริมหน้าต่าง แต่ที่นั่งข้างๆพี่เนมน่ะ มันไม่มีคนนั่ง ก็เลยกลายเป็นว่าได้สามที่เหยียดขาได้สบาย นี่ก็จะเป็นอาหารมื้อแรกนะคะ เนี่ยตัวชาเขียวอร่อยมาก สำหรับเวลาจากโซลบินไปที่นิวยอร์กนะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
และไม่ต้องกลัวว่าอยู่บนเครื่องนานจะเหงานะฮะ อยู่บนเครื่องก็มีอะไรให้เราดูหลายอย่างเลย อย่างเช่นหนังนะครับผม หนังใหม่ๆทั้งนั้นเลย นี้ลองกดเข้าไปดู Doctor Strange นะครับ ก็มีให้เลือกภาษา ไม่มีภาษาไทยนะฮะ ไม่มีหนังภาษาไทยเลยเถอะ และอีกอย่างคือของกินแน่นมาก นี่ก็ข้าวผัดกิมจิครับผม ต่อด้วยอาหารอีกมื้อหนึ่ง แล้วเราก็มาถึง นิวยอร์กซิตี้นะครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย
ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ